สนใจอยากเป็นวิศวกรออกแบบดาวเทียม payload ต่างๆ หรือสถานีอวกาศค่ะ
ผมเองสนใจเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารดาวเทียมแล้วก็ระบบต่างๆครับ เพราะว่าได้มีโอกาสไปดูดาวเทียม ที ออส สอง ที่ GISTDA แล้วรู้สึกว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ
อยากเป็นนักบินอวกาศครับ แล้วก็สนใจด้านการประดิษฐ์ยานด้วยครับ
หนูอยากเป็น Aerospace Engineer ค่ะ
ทำดาวเทียมที่ไปสำรวจแบบ Deep Space อยากทำด้านจรวด Rocket Propulsion ค่ะ
อยากจะพัฒนาด้านยานยนต์อวกาศครับ
คือส่วนตัวผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบด้านอวกาศครับ แล้วก็ด้านการประดิษฐ์ครับผม ผมก็เลยอยากจะลองพิสูจน์ตัวเองว่าผมเนี่ยถ้ามาเข้าร่วมโครงการเนี่ยจะทำได้ไหมจะแข่งกับคนอื่นไหวไหมครับ
เนื่องจากผมสนใจอยากที่จะศึกษาและลงมือสร้างดาวเทียม CubeSat ด้วยตัวเองครับ
การที่ทำให้เราได้ทดลองแล้วก็ได้ทำจริงเกี่ยวกับดาวเทียมครับทำให้ได้ความรู้ต่างๆมากมายครับ
ทางโครงการก็ได้มีการให้ความรู้ทางด้านดาวเทียม แล้วก็การทำโปรเจกต์ ซึ่งโครงการแบบนี้ไม่ได้หาง่ายๆในประเทศไทยครับ
ในกลุ่มเราเนี่ยมีความสนใจทางด้านเกี่ยวกับเทคโนโลยีอวกาศและฟิสิกส์ดาราศาสตร์อยู่แล้วนะครับและทางโรงเรียนก็ได้ช่วยสนับสนุนนะครับให้พวกเราสามารถ มาทำโครงการนี้ได้ แล้วก็ทำงานได้อย่างราบรื่นครับ
ชอบเกี่ยวกับงานด้านวิศวะอยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าเรื่องอวกาศก็เป็นเรื่องที่ลึกลับน่าค้นหา ก็เลยอยากลองเข้าร่วมโครงการนี้เพื่อจะได้เก็บประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ
ซึ่งผมรู้สึกว่าอยากให้ประเทศไทยเขาผลักดันว่า ด้านอวกาศนะครับเราสามารถเรียนอะไรได้บ้างครับ ไปต่อยังไงได้บ้างครับ แล้วก็ในอนาคตทำงานเกี่ยวกับอะไรได้บ้างครับผม
การขนส่งครับ ในอนาคตเราจะต้องขนส่งมนุษย์ไปดาวอังคารหรือว่าดวงจันทร์ครับ การที่เราสามารถทำยานอวกาศให้ขนส่ง ไปกลับหรือใช้ซ้ำได้เนี่ยก็จะเป็นการช่วยที่ ดีมากเลยครับ
ผมอยากเห็นประเทศไทยนะครับเริ่มต้นที่จะผลักดันในเรื่องของการประยุกต์ใช้ดาวเทียมในด้านเศรษฐกิจครับแล้วก็ต่อยอดไปถึงการผลิตและพัฒนาดาวเทียมของประเทศไทยเองครับ
อยากให้นำหลักสูตรเกี่ยวกับด้านอวกาศมาเป็น หลักสูตรการเรียนรู้พื้นฐานครับ
อยากเห็นประเทศไทยอะค่ะผลิตชิ้นส่วน ยานอวกาศเอง
อยากให้มีคนไทยคนแรกที่ไปเหยียบดวงจันทร์ครับ
การส่งดาวเทียมไปในดาวเคราะห์ดวงอื่นๆครับ
อยากเห็นประเทศไทยผลักดันเรื่องของการสำรวจอวกาศค่ะ
พาน้องชายไปค่ะ เพราะว่าน้องชายของเราก็ชอบในเรื่องนี้มากๆเหมือนกันค่ะ
อยากพาทีมของพวกเราไปอวกาศครับ เพราะพวกเราสนใจและชื่นชอบ หากมีโอกาสได้ไปศึกษาด้วยตนเอง จะเป็นการสานฝันของพวกเรา
คงอยาก ไปคนเดียวมั้งคะ อยากไปใช้ชีวิตคนเดียวสงบสงบ